ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย แม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย ท่านช่างโดดเด่นเช่นดวงตะวัน ที่กล้าประจันอุปสรรคมากลาย ดังเรือลำน้อยที่ค่อยค่อยพายฝ่าคลื่นลมมรสุมร้ายโดยไม่หวั่นไหวอยู่กลางทะเล
การจัด ถวายสังฆทานพระเป็นปีที่ 21 ครั้งที่ 177 แล้วณวันนี้ การมอบทุนครูหนุนแรงใจช่วยครูใต้ เป็นปีที่ 18 และครั้งที่ 141 เพราะฉะนั้นบุญคุณอันนี้เป็นบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ไม่สามารถที่จะลืมเลือนได้ ดิฉันออกมาพูดณวันนี้เพื่อที่จะอ้างถึงสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ได้ทำลายความรู้สึกและทำร้ายความรู้สึกของพวกเราทั้งพระพุทธศาสนาและทั้งสาธุชนชาวพุทธโดยทั่วไป ดิฉันอยากจะกราบเรียนว่าการมรณภาพของสามเณรคนหนึ่ง ไม่ควรที่จะห่างหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ดิฉันอยากจะให้การมรณภาพของสามเณรคนหนึ่ง ปลุกพระทุกรูปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ลุกขึ้นมาหยัดสู้บนผืนแผ่นดิน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของสงขลา วันนั้นพวกเรากลับมาจาก 40,000 วัดที่จากวัดพระธรรมกายชมรมพุทธรักษาแต่ละคนเหนื่อยมากเราเหน็ดเหนื่อยทั้งขาไปและขากลับแต่เราไปกันด้วยหัวใจ เมื่อเรารับทราบข่าวนี้เราแวะทันที ที่วัดธรรมเนียบธรรมาราม เพื่อไปโอบกอดแม่ของสาธุชนพ่อกับแม่ของเขาเราไปซับน้ำตาให้เขาเราบอกเขาว่าเราเจ็บปวดเช่นเดียวกัน เพราะการมรณภาพของสามเณรเป็นแค่เด็กชายเล็กๆคนหนึ่งแต่จีวรที่สามเณรสวมใส่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานั่นคือคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่ทุกคนจะต้องตระหนักและรับรู้ไว้ พระอาจารย์มานพบอกกับดิฉันว่า กว่าจะไปชวนสามเณรมาบวชได้ ต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายาม พ่อแม่เขาให้ลูกเข้ามาลูกเขาเขารักเหมือนดวงใจ เขาให้มาอยู่กับวัดมาอยู่ภายใต้การดูแลของพระ แต่พอลูกเขาเป็นอะไรไปพ่อแม่เขาใจจะขาดแต่พระอาจารย์ก็บอกว่าท่านก็เจียนจะขาดใจเช่นเดียวกัน 21 ปีที่หลวงพ่อธัมมชโยฝ่าฟันเพื่อที่จะให้พุทธศาสนายั่งยืนและมั่นคงอยู่บนแผ่นดินนี้ อย่าให้มันสลายหายสูญใน วัยของพวกเรา
คือประเทศอินโดนีเซียนี่มีงานสำคัญอยู่2งาน งานที่หนึ่งก็คืองานวันประกาศ อิสรภาพของอินโดนีเซีย งานที่สองคืองานวิสาขบูชานี่แหละครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์น่าทึ่ง แล้วก็เป็นเรื่องที่ เหนือความคาดหมายแต่ก็เป็นสิ่งดี เขาจัดวิสาขบูชาช้ากว่าประเทศไทยเราไป1วัน แต่ว่าเขามีหลายๆประเทศนะครับ เขาถือว่าวัน แรม1ค่ำของเมืองไทยเราเน่ะเป็นคือวันเพ็ญ15ค่ำ ของประเทศเขา ทั้งเนปาลทั้งอินเดีย หรือที่ศรีลังกาก็จะคล้ายๆแบบนี้ครับ พอผมไปแล้วเนี่ยไปเห็น ที่บรมพุทโธ เขาก็จัดงาน ยิ่งใหญ่ จัดโดยรัฐบาลจัดโดยทางการของเขา แล้วก็ ให้ทาง หมู่คณะจากวัดพระธรรมกายไปช่วยจัดงานลอยโคมด้วย ซึ่งในงานนั้น ต้องบอกว่าถนนหนทางแน่นไปหมด รถลาวิ่งแทบไม่ได้เมื่อถึงเวลาก่อนวันเวลาประมาณสัก2ชั่วโมงก่อนเวลางานก็เต็มไปหมด หลวงพ่อพระเดชคุณพระเทศจากวัดปากน้ำภาษีเจริญก็ไปด้วยกัน ปรากฏเขาไปติดอยู่บนถนนนั้นด้วยกันครับ และจากงานวันวิสาขบูชาเนี่ยที่นั่นนะ คนที่ เรารู้ว่าเป็นชาวมุสลิมแต่เขาไม่ได้รังเกียจไม่ ดุดัน เลยแต่ว่าเต็มไปด้วยมิตรภาพไมตรีจิตมาให้การต้อนรับ ขอถ่ายรูปขออะไรต่ออะไรเขาก็คุกเข่าพนมมืออย่างดี ถ่ายรูปกับพระสงฆ์ แล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ ท่าน เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเขาก็ให้ความสำคัญกับงานมาร่วมงานกันมากมาย แต่ที่ผมอยากจะเล่าให้ฟัง อีกนิดหนึ่งเสริมกับผอ.ธิดา ที่เล่าให้พวกเราฟังเหตุการณ์ที่ ไม่น่า สบายใจสำหรับเราชาวพุทธและ คณะสงฆ์ด้วย ว่าสามเณรในภาคใต้เรามีน้อยอยู่แล้วเรายังโดนถูกทำร้ายแบบนี้ถึงชีวิต แต่ว่าที่นั่น มันมีภาพอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาคือพระของเรา ไปสร้างวัด ให้ชื่อวัดบรมพุทโธ อยู่บนเขา บนเขาที่สูงกว่าดอยยอดดอยของเขาสูงกว่าดอยสุเทพเรา คนงานที่ไปช่วยกันสร้างสำนักสร้างวัด ที่นั่นน่ะ เป็นพุทธ ที่หนีตาย จากที่ลาก บรรพบุรุษของเขา สั่งเอาไว้ว่า ให้นับถือพุทธต่อไปรักษาพุทธศาสนาต่อไปอย่าเปลี่ยนศาสนานะลูก เขาสั่งกันมาเป็นแบบนี้ แล้วพวกที่อยู่ ชั้นล่าง ถ้าไม่เปลี่ยนศาสนา ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าจะไม่เปลี่ยนศาสนาโน่นหนีขึ้นเขา เหมือนกับที่ผมเคยได้ยินจากที่บังคลาเทศ บังคลาเทศก็เป็นแบบนี้เป็นเมืองมุสลิม แล้วชาวพุทธของเราส่วนหนึ่งส่วนน้อย ไปอยู่บนยอดเขา ที่เชิงเขาก็มีทหารของเขา ดูแลการเข้าออก ผมเห็นแบบนี้แล้ว นับถือใจของ ที่นั่น คนพุทธที่อยู่บนยอดเขาที่นั่น ถึงเวลาเห็นพระไปแล้วเนี่ยเขาดีใจครับ ก็ชวนกันไปสวดมนต์ สวดมนต์ที่บ้าน ชวนกันมานั่งสมาธิ เขาดีใจครับที่มีวัดไปอยู่บนยอดเขา แม้การทางเดินขึ้นมันไม่สะดวกเท่าไหร่ แคบๆ แต่ว่าอบอุ่นในหัวใจ แล้ว ตรงนี้เองที่ ทำให้ ภาพของพุทธศาสนาที่ยังมีชาวพุทธหลงเหลืออยู่ในยอดเขาต่างๆชายขอบต่างๆมีกำลังใจขึ้น ผมเห็นแบบนี้แล้วนึกถึง4จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา คือ3จังหวัดและ4อำเภอ ของสงขลา ที่เรายังมีชาวพุทธอยู่ แล้วผมก็ปลื้มใจที่เห็นพระ ที่ท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ที่นี้ด้วยและที่อยู่ตามวัดไม่ได้มาร่วมงานด้วย รวมทั้งคุณครู ที่ต่างมีมโนปณิธานที่จะรักษา พระพุทธศาสนา ไว้ในพื้นแผ่นดินแห่งนี้
ท่านคือพุทธบุตรที่แท้จริง สละทุกสิ่งเพื่อพระศาสน์ด้วยใจทุ่มเท ปักใจมั่น หยัดสู้โด ไม่หันเห ดังเกาะกลางทะเลที่ไม่ส่วนเซเพราะคลื่นลมแรง ท่านไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแม้อยู่ห่างไกลแต่ใจเราใกล้กัน ไม่มีสิ่งใด อาจมาขวางกันเราเป็นพุทธบุตรเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันฝ่าฟันพ้องภัย ท่านช่างโดดเด่นเช่นดวงตะวัน ที่กล้าประจันอุปสรรคมากหลายดังเรือลำน้อยที่ค่อยค่อยพายฝ่าคลื่นลมมรสุมร้ายโดยไม่หวั่นไหวอยู่กลางทะเล ขอสาธุการความอาถรรพ์ของท่านผู้นี้ ที่ทุ่มชีวีด้วยปณิธานอันกล้าแกร่ง เป็นแรงบันดาลใจ ที่ดีให้โลกเปลี่ยนแปลงดุจอาทิตย์ส่องแสง ขับความมืดให้โลกสวัย ขอสาธุการขอสาธุการขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม ขอสาธุการ
แม้ว่าโดยภาพรวมสถานการณ์ ในปัจจุบัน ความปลอดภัยของพระภิกษุสามเณร ความปลอดภัยของครู ความปลอดภัยของชาวพุทธ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้4อำเภอ ยังมีไม่มากนัก <coughs> แล้วยิ่งปี 2568 สถานการณ์ยิ่ง น่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร แต่ท่านทั้งหลายก็ยังมีกำลังใจที่จะอยู่ในพื้นที่ ครูทุกคนก็มีกำลังใจ ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ เพื่อนำแสงสว่าง ไปให้เยาวชนในพื้นที่ อาตมามีโยมซึ่งเป็นครู อยู่ใน3จังหวัด พูดคุยกันอยู่เป็นประจำ พอเกิดเหตุการณ์ทุกครั้ง โยมก็จะพูดทุกครั้งให้พรไปทุกครั้งโยมก็จะพูดว่า โยมก็จะประคับประคองชีวิตของตนเองให้รอด ไปจนถึงวันเกษียณ แล้วโยมก็จะไม่ออกจากพื้นที่ กำลังใจที่สำคัญที่สุด ที่ครูและก็พระใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้รับตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ก็คือกำลังใจจากวัดพระธรรมกายโดยหลวงพ่อธัมมชโย พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ ของหลวงพ่อ ไม่เคยทอดทิ้ง พระภิกษุสามเณรใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่เคยทอดทิ้งกำลังใจที่ส่ง ไปยังคณะครู และประการสำคัญไม่เคยทอดทิ้ง กำลังใจที่ส่งไปให้ชาวพุทธ เพราะฉะนั้นอยากฝากพระภิกษุสามเณรของเราในพื้นที่ว่า กำลังใจส่วนหนึ่งของชาวพุทธ เราไม่ทิ้ง สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องสร้างให้มั่นคงก็คือการศึกษาเรียนรู้พระพุทธศาสนา ทำความเข้าใจหลักธรรมคำสอนในทางพุทธศาสนา เพื่อจะได้นำหลักธรรมคำสอนเหล่านั้น มาเผยแผ่พระพุทธศาสนา มาทำความเข้าใจ แม้เราชาวพุทธทุกคนจะมีเมตตา แต่ว่า สิ่งหนึ่ง ที่เราต้องควรระลึกนึกถึงเอาไว้เสมอก็คือว่า เรามีเมตตาแต่คนอื่นเขาก็ไม่มีเมตตาเหมือนเรา ก็ขอให้เรามีความสมัครสมานสามัคคี ดูแลซึ่งกันและกัน
ขอสาธุการ ขอสาธุการ ขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม